หั่น ไฟผัดดับนะ เอ้ย นาง มาเช็คเบิ่งอันนี้มัน 238 ละคนเขาติดตาม ป๊าบ บ่ได้ถ่ายยูทูบลงหลายมื้อ ผมมาเช็คเบิ่ง 238 ป๊าด ยอดวิวอยู่ๆ <laughs> ยังบ่ได้มีงานหยังถ่ายลง คือเพิ่มขึ้นมาคนติดตาม
คนเบิ่งเหรอ
คนเบิ่งหลายเนาะ เออ มันกลับไปกรมที่ดินมื้อนี้ มันมีหยังมาส่องเบิ่งเด้อหั่นเด้ แพงมันบ่เห็นว่ามันมืดนะ ไฟฟ้ายังบ่เข้า ยังบ่เจริญ ยังบ่มีเงินนะ เห็นไหม ส่องบ่เห็นน่ะ บ่ มันน่ะกลับกล้อง เออ เด้ เบิ่งแป๊บเดียว 238 มา โอ้ ต้องถ่ายงานอย่างลงแล้วนี่ เขาต้องถ่ายงานที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม พัฒนาชุมชน งานบัดนี้สนับสนุนงาน เฮามันอยู่ฝ่าย เฮาต้องโปรโมทบ่งานบัดนี้ เสียสละเวลาตนเองเลย เขาเฮ็ดแนวใดเนาะ อันนี้มันสิกดไปทางใด กดทางหน้า หาไฟนี่ เดี๋ยวดับ เดี๋ยวบ่ดับ อันนี้ฮะ ไฟหน้ามันให้
เดี๋ยวเก็บไว้อุ่นหน่อไม้
ฮะ